สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel วันนี้มาเสนอเมนู ตุ๋นฟัก ตุ๋นไก่ใส่ฟักครับ ตุ๋นไก่ใส่ฟัก ตุ๋นฟักใส่ไก่ครับ ครับใส่น่องไก่ครับน่องน่องปีกน่องปีกน่องกลางครับ ปีกกลาง ใส่เครื่องตุ๋นยาจีนครับรากผักชีครับ เทียมดอง ตุ๋นน้ำกระเทียมดองครับ ขั้นแรกเอาไปตุ๋นไก่ไว้ก่อนครับ กี้ว่าผิดครับ น้ำมะนาวดองครับบ่แม่นกระเทียมดอง <laughs> เครื่องตุ๋นยาจีนลงไปครับน้ำเดือดเลยครับไก่ลง น้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวไก่ลงไปครับรอให้น้ำเดือดตุ๋นไฟอ่อนไหมครับครับตุ๋นได้ประมาณสิบนาทีแล้วครับมาช้อนฟองก็ครับเอาฟักไปตุ๋นเลยครับ ฟักครับลงไปเลยครับใส่น้ำมะนาวดองเลยครับมะนาวดองใส่หมดเลยตุ๋นไว้สิบนาทีครับแข็งครับต้มอีกต่ออีกสิบนาทีปรุงเครื่องครับผงปรุงรสตุ๋นอีกสิบนาทีครับมันแข็งอยู่หมูนิ่มเลย อืมถูกแล้วครับ ชิมครับชิม ผักกัดนิ่มแล้ว อืมรสชาติพอดีครับ แซ่บๆ ใส่ต้นหอมผักชีครับ หอมผักชีปิดแก๊สครับ ครับ หอมผักชีโรยหน้า <laughs> ลายตาเลยครับ มือเดียวครับ ขอกินพร้อมกันครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ ครับ ตุ๋นไก่ใส่ฟักครับ น้ำกระเทียมดอง มาครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับครับ ตุ๋นไก่ใส่ฟัก น้ำมะนาวดองครับ เคี่ยวปลาร้าใส่มะกอกครับ ครับ ทานแซ่บๆกันครับ